ไม่ไหว
นี่มันเวลาไหนแล้ว
งูจะไวต่อแหล่งความร้อน ตรงนี้อุณหภูมิต่ำ ทุกคนต้องกลั้นหายใจไว้นะ และห้ามขยับเด็ดขาด
เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเข้าเร็วเข้ามา
เยอะ งู ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยไปด้านหลัง
เจ้าเอ๋อตอนนี้เอาไงดี
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะลุงไปหาของสักหน่อยมีอะไรใช้ได้ไหมผมไม่รู้ทำไงแล้วลุงสอง
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
นี่ ค่อยๆถอยค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
หนาว
มันหยุดแล้ว จำศีลแล้ว เจ้าเอ๋อนี่มันพรสวรรค์จริงๆอ่ะทำได้ดีมาก
ผมรู้ แต่ตอนนี้ตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วเราต้องรีบไป
หนาว
เร็ว
โอเคโอเค
ลุงพาทุกคนออกไปก่อน ระวังนะอย่าเหยียบถูกงูนะเร็ว ระวังนะ คุณไหวไหม ระวัง ฮะ โอ้โหอย่าขยับ มึงหน้าไม่ต้องกลัวนะผมอยู่นี่ ผมมาแล้ว อย่าขยับ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ผมอยู่ทั้งคนนะ
เฮ้ย
ไม่เป็นไรยังมีอีกสองตัวอย่าขยับนะ ไม่ต้องกลัวนะ ฮะ
เหลียวเชา
ไป
ไปเร็วเข้า ทนหน่อยนะ
อ่ะนี่นะ
เหลียวเชาทนหน่อยนะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เหลียวเชาฉันจะช่วยนายดูดพิษนะ
ไม่ได้คุณไม่ไหวหรอกไม่ไหว
นี่มันเวลาไหนแล้ว
ไม่ได้นะเมืองหน้าคุณไม่ไหวหรอก
เสี่ยวโรผ้าก๊อซ
อ๋อ นี่ค่ะ อ๋อยาฆ่าเชื้อค่ะต้องใช้ยาชาไหม
ไม่เป็นไร
อ๋อ